เมื่อมีเหตุร้ายเกิดขึ้น เราพร้อมดูแลคุณ ด้วยบริการ ศิริราช Smart EMS แพลตฟอร์มอัจฉริยะสำหรับรถพยาบาลฉุกเฉิน ที่โรงพยาบาลศิริราช พัฒนาร่วมกับ True Health เพื่อยกระดับการรับส่งผู้ป่วยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยเทคโนโลยีเครือข่าย ห้าจี ซึ่งประกอบไปด้วย Smart Telemedicine with ไฟว์ จี เทคโนโลยีการแพทย์ทางไกล ที่ทำให้แพทย์ได้เห็นผู้ป่วยเสมือนไปอยู่จุดเกิดเหตุเอง Smart EMS Information System ระบบจัดเก็บข้อมูลผู้ป่วยฉุกเฉินที่สะดวกต่อการใช้ เหมาะกับงานเร่งรีบ ลดภาระงานด้านเอกสาร เพิ่มเวลาในการดูแลผู้ป่วยให้มากยิ่งขึ้น Smart เอ ไอ for EMS System เทคโนโลยีประมวลผลข้อมูลผู้ป่วย หาตำแหน่งจุดเกิดเหตุ และแนะนำโรงพยาบาลที่เหมาะสมกับผู้ป่วยมากที่สุด ด้วยเครือข่าย True ไฟว์ จี ทำให้การดูแลผู้ป่วยระหว่างนำส่งโรงพยาบาล เต็มไปด้วยประสิทธิภาพและความปลอดภัย